วันนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการ ใส่หัวจิ๊กกับเจ้านี่ครับ ปลายาง สำหรับน้องๆ หรือน้าๆท่านที่อยากทราบนะครับ วิธีการ ใช้ว่ามันใช้กันยังไงระหว่างหัวจิ๊กกับปลายางนะครับ วิธีแรกก็คือเราก็มาเทียบก่อน เทียบขนาดกับตัวหัวจิ๊กกับปลายางครับ ว่ามันจะประมาณไหน นี่ครับเบ็ดมันจะออกมาอย่างนี้ครับ ช่วงข้างหลัง พอเราเทียบเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ ทำตำหนิเอาไว้ ว่าเออมันจะออกมาประมาณช่วงนี้ที่เราทาบไปแล้วครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็เกี่ยวครับ เกี่ยวจากด้านนี้ครับ กับหัวปลายางขึ้นแล้วเราเกี่ยวจากปากมันเลยครับ เกี่ยวขึ้นมา ค่อยๆให้ตัวเกสรเบ็ดนะครับโผล่ขึ้นมาจุดที่เรา กำหนดไว้เมื่อสักครู่ครับที่เราเทียบไว้ เสร็จปุ๊บ อ่าเสร็จแล้ว ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ หัวจิกปลายาง อย่างนี้คือพร้อมใช้แล้วครับเอาไปตกปลาได้เลย ใส่กิ๊บตีกับพวกปลาช่อนกระพงเนี่ยครับ อันนี้คือพร้อมใช้แล้วครับ ถ้าจะเป็นพวกไซส์ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ตัวเล็กๆก็จะใช้หัวจิกที่เล็กลง เดี๋ยวผมลองทำให้ดูครับ อย่างตัวนี้ครับเหยื่อทรงหางตุ้มนี่ ก็ใช้หัวจิกที่มันเล็กลง อย่างของผมตัวนี้ก็จะใช้เป็นหัวหัวกลมนะครับ ตัวนี้หัวกลม แล้วก็ทำเหมือนกับปลายางเลยครับแล้วก็คือเราเทียบขนาดเอา จะออกมาประมาณนี้ เทียบเสร็จปุ๊บเราก็เหมือนเดิมครับ จิ้มข้างหลังจุดที่เรา ดูแล้วว่าเออเบ็ดมันจะออกมานะครับ แล้วก็เกี่ยวหัวเข้าไป วิธีคล้ายๆกับปลายางเมื่อสักครู่นะครับ เกี่ยวปุ๊บ ออกเส้นกลางด้านหลังที่เราทำมาร์กเอาไว้ครับ เสร็จแล้วปั๊บนี่ครับมันก็จะออกมาประมาณนี้ สวยงามเลยครับ นี่ครับ